เรื่องแรก พิมพ์ไว้ให้แต่ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่าแต่พาดหัวเอาคนเดียวนะคะแต่มัลลิกาพาดหัวประมาณว่ามัลลิกาจี้ต่อมจิตสำนึกและภาวะผู้นำให้นายกยิ่งลักษณ์ตอบวันนี้ว่าจะถอนหรือไม่ถอนร่างพรบนิรโทษกรรม แล้วก็ถ้าดันทุรังไปก็อาจจะเกิดความสูญเสีย พร้อมกับอยากจะเรียกร้องให้คุณยิ่งลักษณ์ใช้ภาวะความเป็นกุลสตรีความเป็นผู้หญิงให้ถูกจังหวะคือเวลานี้ คือความอ่อนโยนความเมตตาใช้กู้สถานการณ์เวลานี้ได้แล้วก็อย่ายืนดูเหตุการณ์อย่างอำมหิต คืออยากจะขออนุญาตอย่างนี้นะคะว่าในฐานะ ที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นผู้นำประเทศเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็วันนี้อยากจะขอให้ออกมาจากบ้านออกมาจากเซฟเฮาส์ แล้วก็ออกมานะคะประกาศต่อสาธารณะใช้ความเป็นผู้นำความเป็นนายกรัฐมนตรี ให้เต็มที่และเด็ดขาดบนพื้นฐานของข้อมูลรอบด้านนะคะไม่ใช่เพียงแต่ฟังคำสั่ง ของพี่ชายคืออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเท่านั้น วันนี้ดิฉันขออนุญาตบอกคุณยิ่งลักษณ์นะคะว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะได้แสดงความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองคือทั้งทางด้านสังคม ทั้งทางด้านเศรษฐกิจทั้งทางด้านการเมือง และก็การปกครอง ขอเรียกร้องให้คุณยิ่งลักษณ์นะคะตัดสินใจให้ถูกจังหวะคือวันนี้นะคะน่าจะต้องตอบว่าจะถอนหรือไม่ถอนพรบนิรโทษกรรมล้างผิดซึ่งมันเป็นประโยชน์ที่ทับซ้อนของนายกรัฐมนตรีด้วย แล้วก็มันเป็นเงื่อนไขที่จะนำไปสู่ความระส่ำระสายอย่างเห็นได้ชัดจากเหตุการณ์ที่มีการประเมินกันของการชุมนุมเมื่อวานที่ผ่านมา สังเกตนะคะว่า กองทัพตำรวจเนี่ยมาคุ้มกันบ้านนายกรัฐมนตรี คุ้มกันที่ทำเนียบรัฐบาลมากมายเป็นแถวยี่สิบชั้น ก็ประเมินออกแล้วว่าอนาคตเนี่ยมันจะลงเอยยังไง นอกจากนั้นยังจะบอกว่าคือเรื่องง่ายๆที่รัฐบาลควรทำคือถอยหรือถอนแล้วก็ค่อยเชิญทุกฝ่ายนะคะไปหารือไม่ใช่มีการซื้อเวลาแล้วก็ตระเวนไปพบคนนั้นคนนี้ นะคะคนที่สังคมยอมรับบ้างสังคมไม่ยอมรับบ้าง นะคะเพื่อที่จะประเมินและประลองกำลังกันเท่านั้น แน่นอนค่ะว่าถ้าเกิดมีการถอน คนแรกที่จะเข้าแถวแล้วก็เข้าไปหารือนั่นก็คือ ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเราประกาศชัดเจนนะคะว่าพร้อมถ้าเกิดว่ารัฐบาลถอนออกจากวาระในสภา คือเพียงแค่ถอนเนี่ยนะคะก็จะหมดเงื่อนไขในการชุมนุมต่อไปนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมาคิดในภายหลังหรือคิดได้ในภายหลังก็อาจจะช้าจนเกินไปถึงเวลานั้นนายกรัฐมนตรีจะมานั่งร้องไห้ก็เป็นเวลาที่สายไปนะคะ และหากหยุดเนี่ยเวลานี้เนี่ยนะคะทุกฝ่ายก็จะได้เข้าแถวไปนั่งคุยนะคะก็จะดีกว่านะคะนายกรัฐมนตรีก็จะได้ดูเท่ดูดีนะคะแล้วก็แต่งตัวสวยๆทำเสื้อผ้าหน้าผมดีๆนะคะก็นั่งเป็นประธานหัวโต๊ะเจรจาได้นะคะแบบนี้ก็จะดีดิฉันเรียกร้องว่านายกรัฐมนตรีควรที่จะหยุดฟังกุนซือที่ปรึกษาซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้ชายหลายคนแล้วมือเนี่ยเปื้อนเลือดมาหลายครั้ง ไม่เช่นนั้นนายกรัฐมนตรีอาจจะไม่ได้ชื่อว่าเป็นนารีขี่ม้าขาวอาจจะไม่ได้ชื่อว่าเป็นนางฟ้าอาจจะไม่ได้ชื่อว่าเป็นแม่พระแต่อาจจะได้ชื่อว่าเป็นสตรีที่อำมหิตก็เป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากจะเรียกร้องนายกรัฐมนตรีว่าช่วยออกมาตอบในวันนี้ก่อนที่เหตุการณ์จะลุกลามแล้วก็บานปลายค่ะอันนี้เรื่องที่อยากจะเรียกร้องไปถึงคุณยิ่งลักษณ์นะคะในฐานะที่เป็นผู้หญิงด้วยกัน ค่ะจบข่าวเรื่องนี้นะคะ เรื่องต่อไปก็ตามสั่งนะคะ <laughs> คือจะสังเกตค่ะว่า หลังจากที่ท่านหัวหน้าพรรคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะไปตรวจพื้นที่น้ำท่วมในพื้นที่แม่สอดในพื้นที่จังหวัดตากแล้วก็ได้รับฟัง การรายงานจากทางจังหวัด ทางปภแล้วก็ทางสสในพื้นที่และปัจจุบันนี้สสประชาธิปัตย์ที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมนะคะในทุกๆจังหวัดนะคะก็ยังคงลงพื้นที่ดูแล พี่น้องประชาชน จากการสดับรับฟังข้อมูลทั้งหมดนะคะรวมทั้งการที่ เอ แบค Poll ได้ไปสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อุทกภัย สะท้อนเป็นอย่างดีนะคะว่า นี่คือเรื่องที่นายกรัฐมนตรีและก็รัฐบาลควรที่จะต้องเอาใจใส่เพราะผลโพลและความ รับผิดชอบไม่มีเลยแล้วก็ได้ละเลยต่อปัญหาหลักๆของพี่น้องประชาชนจนความนิยมลดลงอย่างฮวบฮาบแล้วก็ประชาชนไม่พึงพอใจ ลำดับอยู่เพียงแค่สี่จุดกว่าๆคะแนนเต็มสิบไม่ถึงครึ่ง แล้วสิ่งที่ เป็นสถิติที่น่าตกใจสำหรับรัฐบาลนะคะดิฉันก็ขอเตือนคุณยิ่งลักษณ์ สิ่งที่น่าตกใจนั้นเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ไม่สามารถที่จะเอามาอ้างรากหญ้าอ้างพี่น้องคนจนอ้างพี่น้องประชาชนที่เป็นสิบสี่ล้านเสียงอีกต่อไป เพราะว่าจำนวนที่ไม่ถึงครึ่งหรือการสำรวจออกมานั้นเนี่ยนะคะ บ้านที่ ติดถนนหลัก นะคะ แล้วบ้านที่ไม่ติดถนนหลักสังเกตสถิติตรงนี้นะคะว่าบ้านไม่ติดถนนหลักส่วนใหญ่จะเป็นบ้านคนรากหญ้าอยู่ตามตรอกซอกซอยปลายไร่ปลายนา บ้านที่ติดถนนหลักนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านคนมีฐานะในแต่ละภูมิลำเนาที่ไปสำรวจ ปรากฏว่าบ้านที่อยู่ตามไร่ปลายนาคือไม่ได้ติดถนนหลัก ได้ให้คะแนนนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยน้ำท่วมหรืออุทกภัยปัญหาปากท้องเนี่ยนะคะ เพียงแค่ ได้น้อยกว่าคนที่อยู่ติดถนนหลักนะคะ ตัวเลข นั่นก็คือ สี่จุดเจ็ดหก นี่คือคะแนนที่อยู่ติดถนนหลักนะคะคะแนน สี่จุดเจ็ดหก จากเต็มสิบแต่ขณะเดียวกันเนี่ย บ้านที่อยู่ตรงหัวไร่ปลายนา สี่จุดห้าสอง จากคะแนนเต็มสิบชัดเจนนะคะว่าคนรากหญ้าคนที่นายกและรัฐบาลชุดนี้อ้างตลอดเวลาเขาได้แสดงและก็ได้บอกได้เตือนรัฐบาลแล้วอันนี้เพียงเพราะเฉพาะเรื่องการแก้ไขปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมการช่วยเหลือของรัฐบาลหนึ่งไม่ทั่วถึงการบูรณาการปัญหาไม่เกิดขึ้นการบัญชาการหรือสั่งการผ่านราชการขลุกขลักและก็ไม่เรียบร้อยและศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติมีนายกรัฐมนตรีนั่งเป็นประธานโดยตำแหน่งแต่นายกรัฐมนตรีไม่เคยเข้าไปในวอร์รูมนี้ไม่เคยสั่งการไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองนั่งเป็นประธานศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติซึ่งสำนักงานแล้วก็วอร์รูมของสำนักงานเตือนภัยเนี้ยอยู่ที่กระทรวง ไอ ซี ที สมัยนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวลามีปัญหาภัยพิบัติหรืออุทกภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นสามจังหวัดสี่จังหวัดหนึ่งโซนสองโซนหรือหนึ่งภาคสองภาคนายกจะเชิญศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเป็นเลขาของการประชุมและก็จะมีการยกวอลลุ่มนี้มาที่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งนั่นคือการบูรณาการอย่างแท้จริง แต่ในรอบนะคะสองปีของคุณยิ่งลักษณ์จนกระทั่งน้ำท่วมล่าสุดเนี่ยนะคะประสบการณ์ตอนมาเป็นนายกรัฐมนตรีสอนแล้วก็ยังไม่จำจนกระทั่งน้ำท่วมล่าสุดในสามภูมิภาคคือภาคใต้ นอกจากไม่ลงแล้ว ไม่สั่งการไม่ดูแลนอกจากปล่อยให้เป็นเรื่องของราชการ ภาคตะวันออกมีคนตายมีคนเสียชีวิตปรากฏว่านายกรัฐมนตรีนอกจากไม่ลงไม่ใส่ใจแล้วก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของราชการ พอมาพื้นที่ทางภาคเหนืออย่างที่เห็นนะคะ พื้นที่พะเยามีคนเสียชีวิตพื้นที่เชียงรายน้ำท่วมแช่ขังหลายนานมากแล้วก็การเตือนภัยอะไรต่างๆทำไปตามระบบราชการหมดโดยที่ไม่มีวอลลุ่มหลักจากรัฐบาลเลยแล้วก็ไม่มีแม้กระทั่งรัฐมนตรีนะคะลงไปดูแลแก้ไขหรือว่าเข้าไปรวมศูนย์บัญชาการนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะก็สะท้อนออกถึงวิธีการทำงานนะคะของรัฐบาลเป็นอย่างดีดังนั้นอยากจะบอกว่าการที่รัฐบาลนะคะจะแก้ไขปัญหาทางการเมืองนะคะโดยอ้าง สิบสี่ ล้านเสียงเป็นเรื่องที่ไม่สมควรที่จะอ้างอีกต่อไปเพราะผลคะแนน สี่จุดห้า นะคะที่ประชาชนรากหญ้าหัวไร่ไปนาเขาสะท้อนออกมาตรงนั้นเป็นสิ่งที่บ่งบอกแล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกคุณยิ่งลักษณ์ว่านะคะนอกจากที่จะต้องลุกขึ้นมาบัญชาการเรื่องเหล่านี้ควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาทางการเมืองแล้วเนี่ยนะคะตรงนี้ ต้องขอเรียกร้องเลยว่าจะต้อง ลุกขึ้นมาใส่ใจแล้วก็เอาใจใส่แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนะคะ ถ้าเกิดแก้ไขปัญหาทางการเมืองผ่านไปได้ตามที่บอกนะคะ position ในการที่จะจัดลำดับความสำคัญต่างๆของ ปัญหานะคะปากท้องปัญหาพี่น้องประชาชนเหล่านี้เนี่ยเราก็พร้อมในการที่จะสะท้อนให้นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลได้เรื่อยๆค่ะ หมดแล้วค่ะขอบคุณนะคะ